ดูดาวมิถุนายน 2564 มาดูใจกลางทางช้างเผือกทั้งคืน แล้วก็ดวงจันทร์ใกล้ดาวศุกร์ ปรากฏการณ์เดือนนี้มีอะไรให้ดูบ้าง Summer Solstice คืออะไรไปดูกันเลย สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของปรากฏการณ์ของเดือนมิถุนายน 2564 นะครับ เรามาค่อยๆฟังกันไปเลยดีกว่าสำหรับเดือนมิถุนายน 2564 เดือนนี้เป็นเดือนของฤดูฝนนะ เดือนนี้ฝนดาวตกอะไรก็ไม่มี ก็จะมีปรากฏการณ์อะไรสำคัญนั้น ก็วันสำหรับเดือนนี้ก็ขอยกให้เรื่องของดวงอาทิตย์ปัดเหนือที่สุดหรือว่า Summer Solstice นะครับ ซึ่งจะปัดเหนือที่สุดในเวลาประมาณ 10:33 น.ของวันที่ 21 มิถุนายน 2564 นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ปัดเหนือที่สุด แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่กลางศีรษะพอดีเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่ ละติจูดตรงกับ declination ของดวงอาทิตย์ที่ปัดเหนือนะ ดวงอาทิตย์เราจะใช้เวลาอยู่บนท้องฟ้านานที่สุดในวันนี้ 21 มิถุนายนนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆรีวิวกัน ก็จะมีเรื่องของตำแหน่งดาวเคราะห์ตำแหน่งกลุ่มดาว แล้วก็ปรากฏการณ์สำคัญต่างๆนะครับเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า สำหรับช่วงหัวค่ำเนี่ย เราจะเริ่มต้นหัวค่ำในประมาณแรม 7 ค่ำเนาะ ซึ่งเป็นช่วงแรมในช่วงแรกของเดือนจะมองไม่เห็นนะครับ จนกว่าจะประมาณราวๆวันที่ 10 กว่าๆจะเริ่มเห็นดวงจันทร์ในโซนหัวค่ำนะครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ในหัวค่ำเนี่ยก็จะมีดาวอยู่ดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารนะ ซึ่งดาวอังคารก็คือใกล้ตกเต็มทีแล้ว อยู่ทางขอบฟ้าทิศตะวันตกนะครับ ในเวลา 2 ทุ่มนี่คือใกล้จะตกมากแล้ว แต่เขาจะมีดาวศุกร์เนี่ยค่อยๆไล่ๆไล่ๆขึ้นตามมานะครับ ซึ่งมีดาวเคราะห์ชุมนุมปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะครับ ประมาณวันที่ 23 ถึง 24 มิถุนายน เดี๋ยวเรามาลองดูการเดินทางกัน สำหรับดาวในช่วงหัวค่ำที่เป็นดาวเคราะห์เนี่ยก็จะมีไฮไลท์อยู่ 2 ดวงคือดาวศุกร์และก็ดาวอังคารนะครับ จริงๆเห็นดาวพุธไม่เอ่ย มีดาวพุธด้วยแต่ดาวพุธเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ดาวพุธกำลังโคจรถอยหลังนะครับ แล้วก็กำลังจะไปตัดหน้าดวงอาทิตย์มา เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไฮไลท์ของช่วงหัวค่ำนี้เลยเดือนนี้ไม่สามารถสังเกตเห็นดาวพุธได้เท่าไหร่นะครับ เอาละเรามาดูดาวอังคารกับดาวศุกร์ นะครับสำหรับวันที่ 1เราเดินดูการเดินทางนะ ดาวศุกร์เขาไปเร็วกว่าดาวอังคารเนี่ยเขาจะมาใกล้ๆดาวอังคารนะครับ ดาวศุกร์ก็จะขึ้นมาสูงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีดวงจันทร์ มาชแวบผ่านมาเคลื่อนที่ผ่านนะ ในวันที่ 12 วันเสาร์ที่ 12 นะครับ มิถุนายนก็จะเห็นดวงจันทร์เสี้ยว ประมาณขึ้น2ค่ำนะ อยู่ข้างๆกับดาวศุกร์ เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยน่าถ่ายรูปเพราะว่าเป็นดวงจันทร์เสี้ยวที่มีแสงโลกเอิร์ธชายนะ แล้วก็ดาวศุกร์ด้วย ก็จะมีดาวศุกร์อยู่ตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับ เป็นภาพที่น่าถ่ายมากๆเลยสำหรับวันเสาร์ที่ 12 ตอนหัวค่ำนะครับ เอาล่ะทีนี้ขยับไปนิดนึงวันที่13สำหรับวันที่13เนี่ย สำหรับดวงจันทร์เนี่ยก็จะไปเฉียดเฉียดใกล้ๆกับดาวอังคารนะครับแล้วก็ใกล้ๆดาวคอนลักคลัสเตอร์ หรือว่าดาวในกลุ่มดาวคนคู่นั่นเองฝาแฝดคนรักเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูการเดินทางของดวงจันทร์ไประหว่างรอ ดวงจันทร์ในวันที่14ก็จะมาอยู่ใกล้ๆกระจุกดาวเปิด ตรงบริเวณ M44 หรือว่ากระจุกดาวเปิดรังผึ้งนะตรงนี้ Beehive Cluster นะครับแล้วก็ โคจรเฉียดๆเฉยๆเอาไปต่อกันเลยดีกว่า15 16ก็ช่วง15 16ก็จะมาเฉียดๆใกล้ดาวเรกูลัสหรือดาวหัวใจสิงห์นะครับ17 18อันนี้ดวงจันทร์ก็จะประมาณครึ่งดวงช่วงวันที่18นะครับ18มิถุนายน วันศุกร์ แล้วก็ ดวงจันทร์ก็จะมาเฉียดใกล้ๆดาวสไปก้าตรงประมาณวันอาทิตย์ที่20มิถุนายนนะแล้วก็ วันที่21ก็จะเป็นวันที่เป็น Summer Solstice หรือว่าวันที่ดวงอาทิตย์ปัดเหนือที่สุดเดี๋ยวเรามาดูเรื่องดวงอาทิตย์กันอีกที แต่ดวงจันทร์ก็จะเดินทางไปต่อ22 23นะครับเฉียดดาวแอนทาเรสบริเวณวันที่23นะ24มองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเราจะขยับเวลานิดนึง มาเป็นเวลาช่วงเช้ามืด นะครับก็จะเป็นประมาณวันที่24ต่อ25ก็จะเป็นดวงจันทร์เพ็ญเต็มดวงสำหรับเดือนนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มดาวคนยิงธนูนะโอเค26 27ก็ช่วงประมาณวันที่28มิถุนายนดวงจันทร์ก็จะมา เฉียดเฉียดกับดาวเสาร์นะครับ แล้วก็วันที่29ดวงจันทร์ก็ใกล้ดาวพฤหัสประมาณ 4.4 องศาเนาะอยู่ในกลุ่มดาวแถวๆใกล้ๆคนแบกหม้อน้ำนะครับ แล้วก็30ก็สิ้นสุดสำหรับการเดินทางใน1เดือนของดวงจันทร์นะครับ เอาละทีนี้เราจะขยับมาดูอะไรกันต่อเราจะพาทุกๆท่าน มาดูนี่เลย สำหรับเรื่องดาวเคราะห์กันต่อ เมื่อกี้จำดาวศุกร์ใช่ไหมครับดาวศุกร์จำได้เนาะ ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยเขาจะไปโคจรใกล้ๆ ดาวอังคารช่วงประมาณวันที่24เรามาดูกันนะ ดาวศุกร์ก็จะมาเฉียดคลัสเตอร์พอลักช่วงประมาณที่20นะ แต่ดาวศุกร์ใกล้ๆกับดาวอังคารขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่ยังไม่ได้เฉียดกันซะทีเดียว วันที่24นะครับดาวอังคารเนี่ย ก็จะมีไฮไลท์สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือดาวอังคารเนี่ย ผ่านไปกลางกระจุกดาวรวงผึ้งเลยนะ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการถ่ายรูปแต่ว่า ดาวอังคารก็จะค่อนข้างใกล้ๆขอบฟ้ามากๆเลยสังเกตค่อนข้างยากแต่ว่าอยากเชียร์ให้ดูเนาะเพราะว่าไม่ได้ผ่านง่ายๆ นะครับวันประมาณวันพุธกับวันพฤหัสที่23ถึง24มิถุนายนนะครับ ดาวศุกร์จะมาเจอกับดาวอังคารไหมเอาเรามาดูกันต่อ24 25 26 27 28 29 30หมดและหมดเดือน คำตอบก็คือประมาณเดือนกรกฎาคมนะดาวศุกร์ก็จะมาใกล้ๆกับดาวอังคารเนี่ยโอ้เฉียดกันเลยประมาณวันที่13กรกฎาคมนะครับ ซึ่ง คงเป็นจุดที่สวยมากๆเลยแต่เดี๋ยวเราค่อยมารอดูกันเดือนหน้าอีกทีนึงนะก่อน นะครับ อันนี้ก็เป็นว่าด้วยเรื่องของปรากฏการณ์ ของในช่วงหัวค่ำนะครับทีนี้เรา ขยับมาดูดาวในช่วงหัวค่ำกันสมมุติว่าเป็นช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่ม นะช่วงกลางเดือนประมาณวันที่15เดือนนี้ช่วงเวลาที่สามารถสังเกตเห็นทางช้างเผือกได้ค่อนข้างดีก็จะเป็นประมาณวันที่2ถึง18มิถุนายนเนาะดวงจันทร์ยังไม่ถึงครึ่งดวงอันนี้สังเกตเห็นได้ค่อนข้างดี ทางช้างเผือกก็จะพาดผ่านบริเวณทิศตะวันออกเฉียงทางใต้เนาะขึ้นเวลาประมาณ3 ทุ่ม นะแล้วพูดถึงใจกลางทางช้างเผือกบริเวณตรงนี้นะ ก็3 ทุ่มก็จะเริ่มขึ้นทางท้องฟ้าทิศตะวันออก แล้วก็พาดผ่าน กลางท้องฟ้าเนาะ ราวๆประมาณตี 2นะถ้าจะเอาตรงใจกลางทางช้างเผือกที่สูงสุดก็จะราวๆประมาณ เที่ยงคืนนะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีที่สุดในการสังเกตทางช้างเผือกของรอบปีเลยทีเดียว เมื่อเราขยับมาสู่ท้องฟ้าทางช่วงเช้ามืดนะ ก็จะมีดาวเสาร์ อยู่ในกลุ่มดาวแพะทะเลนะนี่กลุ่มดาวแพะทะเล แล้วก็ดาวพฤหัสบดี ซึ่งอยู่ในกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำเนาะก็จะเป็นดาวคู่เรียงกันเนาะ สว่าง ซึ่งดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์จะมาใกล้โลกที ตอนประมาณเดือนสิงหาคมนะครับก็รอชมกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เขากำลังใกล้โลกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับต่อไปก็จะพามาดู Summer Solstice นะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ ที่ดวงอาทิตย์เนี่ยปัดเหนือมากที่สุดดวงอาทิตย์ก็จะเดินทางขึ้นทางทิศตะวันออก เฉียงไปทางเหนือมากๆเนาะบริเวณรอยต่อระหว่างกลุ่มดาววัวกลุ่มดาวคนคู่ แล้วก็สูงไปบนท้องฟ้าเรื่อยๆนะ ผ่านกลางท้องฟ้าราวเที่ยงนะแต่ว่าเขาจะปัด ไม่ได้อยู่ตรงใจกลางทางท้องฟ้าเนาะ ตรงเซนิตเพราะว่ามันจะปัดขึ้นไปทางเหนือนิดหนึ่งเพราะว่าเราอยู่ละติจูดแค่14องศาสำหรับกรุงเทพแต่ดวงอาทิตย์ปัดเหนือไปถึง23องศาเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเลยไปทางเหนือนิดนึงแต่ก็ร้อนอยู่ดีอ่ะ แล้วหลังจากนั้นดวงอาทิตย์ก็จะตกทางทิศตะวันตกราวๆประมาณ6โมงเกือบทุ่มหนึ่งเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการเดินทางของดวงอาทิตย์ ที่นานที่สุดในรอบปี ลองสังเกตดูเลย สำหรับข้อมูลนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:51 ตกเวลา6โมงเย็น47นาทีเนาะซึ่ง กินเวลาบนท้องฟ้าเกือบ13ชั่วโมงเนาะแต่ถ้าเกิดในช่วงฤดูหนาวก็จะเหลือแค่ประมาณราวๆ11ชั่วโมงอันนี้เป็นเวลาของประเทศไทยนะครับ ถ้าท่านทุกท่านขยับไปที่ซีกโลกเหนือมากขึ้นมันก็อาจจะเร็วขึ้น4โมงเย็นอาจจะเริ่มมืดแล้วนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ ทั้งหมดของเดือนมิถุนายนนะครับกลุ่มดาวที่เป็นไฮไลท์ในช่วงหัวค่ำ ก็ทบทวนของกลุ่มดาวหมีใหญ่ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือ หมีใหญ่ก็จะขึ้นมาตรงกลางท้องฟ้าทางด้านทิศเหนือช่วงหัวค่ำตรงนี้เนาะ แล้วก็ บริเวณของ ใจกลางทางช้างเผือกก็จะขึ้นมาโซนแมงป่องพนีธนู นะครับ แล้วก็ลืมไม่ได้เลยก็คือโซนสามเหลี่ยมฤดูร้อน วีก้า เดเนบ อัลแทร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์สำหรับเดือนนี้ในการดู แล้วก็ช่วงเช้ามืด ก็จะเป็นโซนม้าปีกเพกาซัสที่เริ่มขึ้นมา 2 3 4 นะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับการดูดาวในเดือนมิถุนายนนะครับ ขอให้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ในวันที่อยากจะดูดาวแล้วกันนะครับ ขอบคุณมาก
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ